สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน งานประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีทุกท่าน ผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย ผู้รับบริการทุกท่าน ทุกวันราชการ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสี่สิบนาที ใช้เวลาสวดมนต์ สิบ นาที เชิญชวนทุกท่านร่วมกิจกรรมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
ขอถวายความเคารพ และนอบน้อมแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สวัสดีครับ พี่น้องชาวโรงพยาบาลสิงห์บุรีทุกท่าน รวมทั้งผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยทุกท่าน ช่วงเวลาสำคัญต่อไปนี้ เราในฐานะพุทธบริษัทจะได้พร้อมใจกันสวดมนต์ เพื่อเป็นการระลึกถึงองคุณแห่งพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระสัจธรรมคำสอน และพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอให้ทุกท่านได้โปรดยุติกิจกรรมที่ไม่จำเป็นทั้งหลายไว้ชั่วครู่ อยู่ในอิริยาบถที่ผ่อนคลาย สบายสบาย ทั้งกายและใจ ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องจ้อง ไม่ต้องกำหนดสิ่งใด เพียงน้อมใจและเปล่งวาจาออกเสียงตามบทสวดมนต์ไปเป็นลำดับ ผู้ใดก็ตามที่ได้น้อมจิตน้อมใจและลึกนึกถึงตามบทสวดดังกล่าว ด้วยความจริงใจ บริสุทธิ์ใจ ไม่ได้มุ่งหวังสิ่งใดเป็นผลตอบแทน นับว่าเป็นการถวายความเคารพแด่องค์พุทธพระอรหันต์ พระมหาโพธิสัตว์ จิตใจของเขาผู้นั้นก็ได้พลอยเชื่อมต่อ และมีส่วนในบารมีธรรมทั้งหลายของท่านไปด้วย ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตใจไร้ความยึดติดใดๆ ว่าง และสว่าง ด้วยอานุภาพดังกล่าว เมื่อดำริที่จะให้ความเมตตา จึงเป็นเมตตาที่บริสุทธิ์ ไร้ขอบเขต และยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณอย่างแท้จริง หากทุกชีวิตเริ่มต้นการทำงานด้วยจิตใจที่ตื่น เบิกบาน โปร่งโล่ง ถึงพร้อมด้วยการให้ การสละ การจาคะและเมตตา ก็นับได้ว่าเป็นความถึงพร้อมของมงคลแห่งชีวิตแล้วโดยทันที ไม่ต้องรอ และอ้อนวอนร้องขอแต่อย่างใด ต่อไปนี้ ขอเชิญท่านทั้งหลายร่วมสวดมนต์โดยพร้อมเพรียงกัน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด คุณค่าของชีวิตที่แท้จริง อยู่ที่จิตใจไร้การยึดติด จึงจะเป็นชีวิตที่ประเสริฐ เพราะปราศจากเหตุแห่งทุกข์ การจะเป็นเช่นนั้นได้ ชีวิตก็ต้องดำเนินไปด้วยความเข้าใจที่ตรงต่อสัจธรรมรองรับ มีสติเตือนใจตัวเอง ถึงที่สุดของความเป็นจริงของทุกๆชีวิต วางใจไว้ว่า บทบาท หน้าที่ การงาน ล้วนเป็นเพียงเครื่องมือและโอกาส ในการเกื้อกูลสงเคราะห์ อนุเคราะห์เพื่อนร่วมทุกข์ทั้งหลาย เรียกว่าทำให้ไม่ใช่ทำเอา แล้วอย่างนี้ บทบาท หน้าที่ การงาน จะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง นี่แหละที่เรียกว่าชีวิตที่ไม่เป็นหนี้และไม่มีภัย เป็นชีวิตทั้งชีวิตที่ให้อภัยทานและเมตตาพร้อม และขอจงจำไว้ว่า มีแต่เพียงผู้ให้เท่านั้น ที่คู่ควรกับการเป็นผู้รับ สุดท้ายก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลกับทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมสวดมนต์กันในเช้าวันนี้ ขอความสงบสุขและสวัสดีทั้งหลาย จงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ